เมื่อพูดถึงโครงการที่หลายคนเฝ้ารอคอยมานานที่สุดในประวัติศาสตร์ระบบรางของไทย หนึ่งในนั้นคงหนีไม่พ้น รถไฟความเร็วสูงจีนไทย เส้นทางที่เต็มไปด้วยความหวังความฝันและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลายคนเคยสงสัยว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหม เมื่อไรจะได้เห็นขบวนรถสีแดงขาววิ่งตัดผ่านทุ่งนา ภูเขาเมืองใหญ่และหัวใจของเศรษฐกิจไทยแต่วันนี้เรื่องราวกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงสำคัญที่สุด เพราะปีที่เปิดเดินรถจริงในเฟสแรกใกล้เข้ามา และคำว่า ปี สองพันยี่สิบหก กลายเป็นหมุดหมายที่มีคนพูดถึงกันมากขึ้นอย่างเข้มข้น โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของรถไฟที่จะวิ่งเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น แต่ยังเป็นภาพแทนของอนาคตประเทศที่อาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อโครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์เริ่มทำงานจริง หากย้อนเวลาไปเมื่อหลายปีก่อนวันที่ไทยประกาศร่วมมือกับจีนพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพมหานครหนองคายบางคนมองว่าเป็นเพียงแผนหนึ่งในหลายร้อยโครงการที่อาจถูกผลัดวันประกันพรุ่ง แต่ความร่วมมือครั้งนี้มีน้ำหนักมากว่าที่คิด เพราะมันคือส่วนหนึ่งของแนวคิดการเชื่อมต่อภูมิภาคผ่านรางความเร็วสูงจากจีนตอนใต้สู่ลาว และลงใต้เข้าสู่ประเทศไทยก่อนกระจายสู่มาเลเซียและสิงคโปร์หากมองในแผนใหญ่มันคือประตูเศรษฐกิจมหาศาลที่สามารถเปลี่ยนเกมทั้งการค้า การท่องเที่ยวและรูปแบบการเดินทางของผู้คนกว่า หกร้อย ล้านชีวิตในภูมิภาคนี้ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลาวได้เปิดรถไฟความเร็วสูงจีนลาวเป็นครั้งแรก ทำให้การเดินทางจากคุนหมิงถึงเวียงจันทร์ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ชาวลาวจำนวนมากพูดถึงมันเหมือนการเปิดโลกใหม่และนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าออกลาวเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อจุดเชื่อมต่อจากลาวเข้าสู่ไทยแล้วลงถึงกรุงเทพมหานคร จะทำให้พื้นที่เศรษฐกิจไทยเชื่อมกับจีนโดยไม่ต้องพึ่งทางอากาศในหลายกรณี การขนส่งสินค้าทางรางจะเร็วขึ้นและถูกลง ผู้โดยสารจะเลือกทางเลือกใหม่ที่สะดวกและไม่เหนื่อยเหมือนเที่ยวบินสั้นๆแบบเดิมอีกต่อไป จุดที่คนไทยจำนวนมากสนใจที่สุดคือความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นมาตรฐานระดับเดียวกับรถไฟความเร็วสูงของจีนในปัจจุบันที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในระบบที่ดีที่สุดและเสถียรที่สุดในโลก หากรถไฟจีนไทยเปิดใช้งานจริงการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปนครราชสีมาอาจลดลงเหลือน้อยกว่าหนึ่งชั่วโมง ซึ่งเป็นตัวเลขที่หลายคนไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงเพราะทุกวันนี้การเดินทางบนมอเตอร์เวย์ใช้เวลาราว สองชั่วโมงครึ่งถึง สาม ชั่วโมงและหากเป็นวันหยุดยาวก็อาจใช้เวลาเกินกว่านั้นอีกมาก ความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนี้ไม่ได้มีผลแค่เรื่องเวลาเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนพฤติกรรมคนทั้งภาคอีสานได้ เช่นคนกรุงเทพมหานครสามารถไปทำงานหนึ่งวันในโคราชแล้วกลับบ้านในเย็นวันเดียวกัน หรือครอบครัวจากอีสานสามารถลงมากรุงเทพมหานครเพื่อเที่ยวห้างหรือชมคอนเสิร์ตในแบบเช้าไปเย็นกลับได้จริง การเปลี่ยนพฤติกรรมนี้หมายถึงการเคลื่อนที่ของเงิน การเติบโตของธุรกิจใหม่การเกิดขึ้นของศูนย์เศรษฐกิจตามสถานี เช่นย่านสถานีนครราชสีมาสถานีปากช่องสถานีสระบุรีซึ่งอาจเติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนเมืองใหม่รอบสถานีชินคันเซ็นหลายแห่งในญี่ปุ่น ชุมชนใหม่อาจถือกำเนิดขึ้นโรงแรมร้านอาหารบริการท่องเที่ยวศูนย์ไอทีศูนย์โลจิสติกส์และอุตสาหกรรมที่ต้องการการขนส่งสะดวกรวดเร็วและมีเสถียรภาพกว่าเดิมมีนักวิเคราะห์หลายคนเชื่อว่าหากรถไฟความเร็วสูงเปิดให้บริการจริง ปีแรกๆจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทย โดยเฉพาะพื้นที่แนวโคราชถึงกรุงเทพมหานคร ที่จะได้รับผลกระทบเชิงบวกอย่างชัดเจน แน่นอนว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาโครงการถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมายบ้างกังวลเรื่องงบประมาณบ้างกังวลเรื่องการเจรจาสัญญาบ้างพูดถึงความจำเป็นของรถไฟความเร็วสูงเมื่อเทียบกับระบบรางทั่วไป แต่เวลาผ่านไปความคืบหน้าของงานก่อสร้างเริ่มเห็นชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะในช่วงปีหลังๆที่โครงสร้างสำคัญเช่นสะพานข้ามแม่น้ำลานก่อสร้างสถานีเสาไฟฟ้าและแนวทางวิ่งเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น หลายพื้นที่ที่เคยเป็นทุ่งโล่งกำลังกลายเป็นทางยกระดับขนาดใหญ่ที่ยาวไกลสุดสายตาทำให้ประชาชนเริ่มเชื่อว่าครั้งนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง สิ่งที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นคือเมื่อพูดถึงปี สองพันยี่สิบหก ในฐานะปีเปิดใช้บริการเฟสแรกแม้จะเป็นช่วงที่ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ภาพรวมโครงการทำให้คนจำนวนมากเริ่มจับตามองมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้น นักลงทุนต่างชาติหลายรายก็เริ่มพูดถึงความคุ้มค่าของโครงข่ายรางใหม่เพราะมันจะทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางคมนาคมระหว่างจีนกับอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบ ประเทศไทยอาจดึงดูดโรงงานใหม่จากบริษัทจีนและยุโรปที่ต้องการใช้ไทยเป็นฐานส่งออกเร็วขึ้น ถูกลงและเชื่อมถึงตลาดใหญ่กว่าเดิมอย่างมาก ลองจินตนาการภาพวันที่ขบวนรถไฟความเร็วสูงขบวนแรกออกจากสถานีบางซื่อ เสียงประกาศบนชานชาลาดังขึ้นผู้โดยสารเดินเข้าไปในขบวนรถทันสมัยที่ภายในกว้างขวางสะอาดตาและนั่งสบายเหมือนเครื่องบินระดับพรีเมียม แต่ความรู้สึกต่างออกไปเพราะเราจะเห็นวิวเมืองกรุงเทพมหานคร ค่อยๆไหลไปด้านหลังด้วยความเร็วที่มนุษย์ไม่คุ้นชิน ในช่วงเวลาสั้นๆรถไฟจะพาเราตัดผ่านย่านชุมชนสวนสาธารณะทุ่งนาและภูเขาอย่างราบรื่นจนแทบไม่รู้ตัวว่าเรากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วระดับสามเท่าของรถยนต์บนทางด่วนเมื่อถึงโคราชผู้คนอาจรู้สึกเหมือนเพิ่งออกจากกรุงเทพมหานครมาได้แค่ไม่กี่นาทีการเชื่อมต่อระหว่างเมืองและคนกลายเป็นเรื่องง่ายยกว่าที่เคยเป็นในประวัติศาสตร์ประเทศนี้ หลายคนตั้งคำถามว่ารถไฟความเร็วสูงจะเป็นเพียงโครงการใหญ่ๆที่คนทั่วไปเข้าไม่ถึงหรือเปล่า แต่เมื่อพิจารณาต้นทุนค่าโดยสารในหลายประเทศพบว่า เมื่อเวลาผ่านไปราคาเริ่มปรับลงจนอยู่ในระดับที่ประชาชนทั่วไปใช้ได้อย่างต่อเนื่อง หากไทยบริหารต้นทุนดีและดึงดูดผู้โดยสารจำนวนมากในระยะยาวค่าโดยสารก็อาจกลายเป็นตัวเลือกเหมาะสมสำหรับทั้งนักศึกษา คนทำงานและครอบครัวทั่วไปไม่ใช่แค่คนมีรายได้สูงเท่านั้น นอกจากนี้การแข่งขันกับระบบขนส่งอื่นเช่นรถยนต์ส่วนตัวมอเตอร์เวย์รถโดยสารและสายการบินอาจทำให้ราคามีแนวโน้มอยู่ในระดับที่เข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับทุกกลุ่ม ในอีกแง่มุมหนึ่งรถไฟความเร็วสูงยังสามารถเปลี่ยนการทำงานของคนยุคใหม่ โดยเฉพาะคนรุ่นวัยทำงานที่ต้องการชีวิตยืดหยุ่นมากขึ้น พื้นที่ที่เคยถูกมองว่าไกลอาจกลายเป็นทำเลทองใหม่ เพราะใช้เวลาเดินทางน้อยลงอย่างไม่น่าเชื่อ คนอาจเลือกซื้อบ้านในปากช่องหรือโคราชแล้วเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร ทุกวันได้แบบสบายๆ ซึ่งจะช่วยลดความแออัดในเมืองหลวงและกระจายความเจริญออกสู่ภูมิภาคมากขึ้น นอกจากนี้การขนส่งสินค้าทางรางระดับความเร็วสูงกึ่งพิเศษสำหรับเฟสต่อต่อไปยังสามารถเปลี่ยนเกมการแข่งขันของไทยในการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์ของภูมิภาคได้อีกด้วย สินค้าอาจส่งถึงชายแดนลาวหรือท่าเรือได้เร็วขึ้นอย่างมหาศาล ช่วยให้ไทยเป็นจุดรวมสินค้าระดับภูมิภาคที่สำคัญที่สุดประเทศหนึ่ง การเคลื่อนที่ของสินค้าจากจีนผ่านลาวมาถึงไทย และออกสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถทำได้ในเวลาแค่ไม่กี่วัน จากเดิมที่ต้องใช้หลายสัปดาห์และนี่คือเหตุผลที่นักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่าเส้นทางรถไฟจีนไทยมีน้ำหนักต่อเศรษฐกิจระดับภูมิภาคมากกว่าที่คนทั่วไปจินตนาการไว้ ในภาพใหญ่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่การสร้างทางรถไฟใหม่ แต่เป็นการเปลี่ยนอนาคตของประเทศไทยทั้งระบบ เมื่อโครงการเดินหน้าและเริ่มทำงานจริง เมืองจะเปลี่ยนคนจะเปลี่ยนเศรษฐกิจจะเปลี่ยนและโอกาสใหม่ๆจะเกิดขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อๆไปสิ่งสำคัญคือเราต้องมองมันไม่ใช่เพียงคมนาคมรูปแบบใหม่ แต่เป็นการลงทุนกับอนาคตระยะยาวของประเทศ เมื่อปี สองพันยี่สิบหก ใกล้เข้ามาทุกวันเสียงลมหายใจของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายนี้ก็ยิ่งดังขึ้น ผู้คนเริ่มตั้งความหวังใหม่หลายคนเริ่มวางแผนชีวิตหาข้อมูลบ้านหาธุรกิจและมองหาโอกาสที่อาจเกิดขึ้นเมื่อระบบรางเริ่มเดินเครื่องจริง ประเทศไทยในวันนั้นอาจไม่เหมือนประเทศไทยในวันนี้อีกต่อไป และเมื่อขบวนรถไฟความเร็วสูงจีนไทยขยับออกจากสถานีเป็นครั้งแรก ภาพนั้นอาจถูกจารึกเป็นประวัติศาสตร์ของยุคใหม่ เป็นจุดเริ่มต้นของหน้าหนึ่งในอนาคตที่เราทุกคนกำลังรอคอยที่จะได้เห็นด้วยตาของตัวเอง